เพื่อนๆ วันนี้สาวผู้ไทยมานั่งกินมะขามแช่อิ่มอยู่ข้างนอกจ้านั่งกินมะขามแช่อิ่มอันนี้มะขามแช่อิ่มหน่วยมักใหญ่นมแบบเตเปิดพระอบพบกะปิเลยจ้าโอ้ยกะปิข่อยละลายหมดแล้ว <laughs> เปิดพระอบพบกะปิค่ะกะปิไปหมดแล้ว เอากะปิใส่ลงไปกับมะขามดองกะปิไม่เหลือแล้วค่ะเหลือแต่กระเทียม อร่อย มะขามหน่วยใหญ่ๆนี่จ้ะนี่ ขอบคุณนะคะ มะขามแช่อิ่มบินมาจากประเทศไทย <laughs> อันนี้ลูกมะขามข้างในกินได้เนี่ยมันจะ เห็นป่ะจ้ะมะขามข้างใน แซ่บ เคี้ยวเงบๆเลย วันนี้ไม่ได้กินที่บ้านค่ะ กินนอกบ้าน บรรยากาศเป็นใจ กลิ่นไอ กะปิหวมหวนไปทั่วป่า <laughs> ลูกข้างในมะขามเนี่ยลูกข้างในเขาก็กินได้จ้ะ มันร่อนออกอย่างนี้เลยเปลือกเขาร่อนนะเมลอนเมลอนเลยเนี่ยมันไม่ร่อนหรอกจ้ะมะขามร่อน <laughs> เนี่ยมีพริกป่นมาด้วย สาวผู้ไทยพกมาหมดแล้วค่ะ ไปไหนก็พกไปด้วยเนี่ยพริกป่น พริกเกลือละลายก็พริกป่นนี่แหละจ้ะ พริกป่นบ้านเราน้ำปรุงน้ำปลา แซ่บ จำหยังก็แซ่บ จำหยังก็นัว ว่าจะเปิดกะปินกก็ร้องจิ๊กจักจิ๊กจักมันได้กินกะปิ กะปิหอมไก่ หอมไปทั่วป่า อ่อนมันฝักไง หน่วยไง รู้เยอะไหม แก้ง่วงได้ดี มะขามแช่อิ่มมะขามมะม่วงเนาะ ปีนี้สาวผู้ไทยยังไม่เห็นมะม่วงนะ มีแต่มะม่วง ทางอินเดียไหม ประเทศเพื่อนบ้านไม่มีมะม่วงไทยไหม <laughs> ข้างในก็อร่อย กิน บรรยากาศมองดูสายน้ำไหล ข้างหลังสายน้ำไหล ข้างหน้าสาวผู้ไทยสายน้ำไหล ข้างหลังดอกไม้ป่าเต็มป่า บรรยากาศดีแฮง บรรยากาศฟินอีหลีจ้ะมื้อนี้นะ จิ้มพริกเกลือน้ำปลา ก็อร่อย เป็นผลไม้ที่ระบายท้องได้ดีมาก เนื้อโป๊ะ แถมก้อย ชอบ กินเท่าไหร่ก็ไม่หมดเนี่ย มันเยอะ กินหลายวันก็ไม่หมด กินวันเดียวก็ไม่หมด กินกะปิ กินไปมองนกไป กินไปมองนกไป พระอาทิตย์อยู่นู่น ถ้าจะกิน ก็มีบ้างอะไรบ้างค่ะ <laughs> กินบ้างอะไรบ้าง อ้าว พริกป่น พริกป่นก็ได้จากตลาดอำเภอเขาวงนะคะ เผ็ดได้ใจ มันอร่อยอย่างนี้นะ เปรี้ยว กะปิเนาะ เคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บเนาะ แซ่บเด้ เหมือนน้ำปลาหวาน ข่อยกินบ่หมดพี่น้อง มากินซอยข่อยเด้อ เอาหน่วยนี้ หน่วยบักใหญ่ อ่ะ เอาสุดท้ายแฟนหล่อ กินบ่หมดจักเทื่อ เพราะมันเยอะ มันลูกใหญ่ มันก็ <coughs> หาไม่ได้ง่ายแล้วนะคะ แถวบ้านสาวผู้ไทยน่ะ ไม่ค่อยเห็นแล้วเดี๋ยวนี้ ในหมู่บ้านน่ะ สมัยแต่เก่าในหมู่บ้านสาวผู้ไทยเห็นอยู่ต้นเดียวมะขามใหญ่ๆ อย่างเงี้ย เอามาทำมะขามแช่อิ่มแบบนี้ โอ้ อร่อย ขอโทษขออภัย <laughs> กินไม่สวย กินไม่งาม ขี้มูกน้ำตาไหลเลยเด้บัดนี้ มันเผ็ด <laughs> ทั้งเผ็ด ทั้งอากาศ แซ่บ กินให้หมดก่อนค่ะ กินให้หมดลูกนี้ก่อน จะได้ลงคลิปอะ มะขามแช่อิ่ม หรือว่ามะขามดอง หรือว่าทามารินนั่นเอง ทามารินบ่ ภาษาอังกฤษอะ ทามารินบ่ เขาจื่อบ่ผิด พริกเกลือ จิ้มเข้าไป อื้อหือ แซ่บ ปิดก่อนค่ะ พริกเกลือมันสิกระเด็นเข้าตา ลมมันมาแล้ว ไม่หมดค่ะ เทเอาน้ำออกก่อน กินไม่หมด มะขามแช่อิ่ม ถุงหนึ่งได้เยอะเยอะ สาวผู้ไทยได้กินแม่นๆ ห้าเทื่อพุ้นบ่จ้า มันเยอะ ขอบคุณมากนะคะ กินมะขามแช่อิ่ม